สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A นะคะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆกลับเท็กซัสแล้วค่ะคนลุงป้าเนี่ยตื่นแต่เช้านะคะ แล้วก็เก็บข้าวของใส่รถแล้วก็ออกเดินทางค่ะ วันนี้ที่รัฐโอไฮโออากาศเย็นสบายค่ะ แล้วก็มีหมอกลงนะคะ เนื่องจากว่ามีฝนตกมาหลายวัน เรามาทางตอนใต้ของรัฐโอไฮโอนะคะ เพื่อที่จะใช้เส้นทางผ่านรัฐอินเดียนาค่ะ วันนี้ป้าเจจะพาป้าเจี๊ยบไปเที่ยวรัฐอินเดียนาค่ะและซื้ออาหารเช้าที่ร้านวินดี้แล้วนะคะ เราก็เดินทางข้ามมาสู่รัฐอินเดียนาค่ะ ป้าเจี๊ยบไม่เคยมารัฐอินเดียนามาก่อนเลยนะคะ เคยได้ยินชื่ออินเดียนาเนี่ยจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องอินเดียนาโจนค่ะ หรือถ้าใครเคยดูหนังสงครามนะคะ เกี่ยวกับเรือดำน้ำอาจจะเคยได้ยินชื่ออินเดียนาโพลิสนะคะ ไปหาดูใน Netflix ได้เลยนะคะ สนุกมากเลยค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบก็จะเข้ามาสู่รัฐอินเดียนาเป็นครั้งแรกเลยค่ะ รัฐอินเดียนาเป็นรัฐตอนกลางของสหรัฐอเมริกาค่ะ รัฐนี้จะมีประชากรที่เป็นชาวอินเดียแดงอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ เนื่องจากว่าชาวอินเดียแดงเนี่ยอยู่อาศัยในเขตรัฐอินเดียนาเนี่ยมาเป็นเวลาหลายพันปีนะคะ พื้นที่ภูมิประเทศของรัฐอินเดียนาส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรค่ะ ระหว่างที่เราขับรถไปนะคะ เราก็จะเห็นทิวทัศน์ทุ่งข้าวโพดสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ในส่วนที่เป็นพื้นที่การเกษตรนี่นะคะ เราก็จะเห็นบ้านของชาวไร่ที่ปลูกอยู่บริเวณไร่ข้าวโพด มีโซโลงเก็บข้าวโพด มีคอกปศุสัตว์ บรรยากาศบริเวณนี้สวยงามเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ภูมิประเทศของรัฐอินเดียนาที่อยู่ติดกับโอไฮโอเนี่ยเป็นพื้นที่ภูเขาและก็ป่าไม้นะคะ จะมีลักษณะเป็นเนินเขาเตี้ยๆแล้วก็หุบเหวตื้นๆค่ะ ดังนั้นบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยก็จะปลูกสร้างอยู่บนเนินเขาค่ะทำให้มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยนะคะ และป้าเจี๊ยบก็ได้ทราบว่าคนที่จะมีบ้านอยู่บนเนินเขาเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีฐานะค่ะ นอกจากว่าเป็นเจ้าของดั้งเดิมมาก่อนนะคะ การเดินทางข้ามรัฐในสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางผ่านพื้นที่การเกษตร ป่าแล้วก็ภูเขาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ ซึ่งเมื่อเราเดินทางผ่านพื้นที่การเกษตรแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางเข้าสู่ชุมชนค่ะ ในชุมชนนี้ก็จะมีห้างสรรพสินค้า ปั๊มน้ำมัน และสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนในเมืองนี้มาจับจ่ายใช้สอยค่ะ ลักษณะของเมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆที่เก่าแก่นะคะ สังเกตจากอาคารบ้านเรือนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่มณฑลลอเรนซ์นะคะ มณฑลลอเรนซ์เนี่ยจะเป็นที่ตั้งของเมืองเบดฟอร์ดที่เรากำลังจะไปค่ะ ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังชมทิวทัศน์ข้างทางนะคะป้าเจี๊ยบก็จะขออธิบายขยายความคำว่ามณฑลนะคะคำว่ามณฑลก็คือเมืองค่ะ เป็นเขตปกครองพิเศษนะคะ ที่ปกครองตนเองโดยที่ไม่ขึ้นกับรัฐบาลกลางค่ะ ในแต่ละมณฑลก็จะมีการออกกฎหมายใช้ในมณฑลนั้นๆค่ะ ในแต่ละรัฐของอเมริกาเนี่ยจะมีจำนวนมณฑลในรัฐนั้นๆไม่เท่ากันนะคะ บางรัฐมีมณฑลน้อย บางรัฐมีมณฑลมากค่ะ และในมณฑลเนี่ยก็จะมีเมืองย่อยๆอีกนะคะ ในหนึ่งมณฑลเนี่ยอาจจะมีเมืองเอก1หรือ2เมืองค่ะ อย่างเช่นมณฑลลอเรนนะคะ ก็จะมีเมืองเอกก็คือเมืองเบดฟอร์ดนี้ค่ะ
ป้าเขามาหาเพื่อน เขาบอกเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเป็นทหารเนี่ยกำลังเดินหาว่าบ้านไหน ถามก็ไม่บอกจะได้ช่วยดู ใช่บ้านหลังนี้ไหมเนี่ยอีป้าเดินหายไปรถแดงๆเนี่ย คราวนี้อีป้าเนี่ยก็เปลี่ยนเส้นทาง ปกติเราเคยผ่านไปทาง เคนตักกี้ แล้วก็เทนเนสซี แล้วก็ไปอาร์คันซอ แล้วเพิ่งจะเข้าเท็กซัส แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเส้นทางเขาบอกเขาจะพาป้ามาเที่ยว ป้าก็ชอบปะเปลี่ยนเส้นทางไกลหน่อย แต่ก็สนุกมากขึ้นมาแล้วค่ะมาแล้วพร้อมเพื่อน ฮัลโหล
So that's been 27 years.
She's going to take pictures of everything.
Oh, yeah.
National parks with
Oh, yeah.
Sweetie.
No, she's fine.
เดี๋ยวตามป้าเจี๊ยบไปส่องลำธารหลังบ้านเพื่อนป้าเจนะคะลำธารน้ำนี้นะคะ ไหลมาจากภูเขาค่ะ ในลำธารแห่งนี้เราก็จะเจอเต่าอายุเป็นร้อยปีเลยนะคะ วันดีคืนดีเขาก็จะคลานขึ้นมาที่สนามหญ้าค่ะ และที่น่าตื่นเต้นและทำให้ป้าเจี๊ยบตาโตก็คือในบริเวณลำธารแห่งนี้นะคะ มีหินชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าหินจีโอดค่ะ หินชนิดเนี้ถือเป็นแร่ธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ ภายในเนี่ยจะเป็นหินควอตไซต์ค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากเลยนะคะ บางชนิดจะมีสีทอง บางชนิดจะมีสีม่วง ที่มีสีม่วงเนี่ยเราจะเรียกว่าจีโอดอเมทิสค่ะ พอได้ยินคำว่าหินแร่ราคาแพงนะคะป้าเจี๊ยบก็เกิดความโลภขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าลุงไม่ขัดขวางนะคะป้าเจี๊ยบจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงไปงมก้อนหินทั้งวันเลยค่ะป้าเจี๊ยบเชื่อว่าอย่างน้อยก็ต้องได้สักก้อนละนะ
สวยมากเลยเนาะ เนี่ยหินในลำธารเนี่ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยก้อนใหญ่มากค่ะก้อนเนี้ย โอ้ยนี่ก็พกคุณแม่ล็อกเลยนะเนี่ยสำหรับที่หาได้เองในธรรมชาติเนี่ยแถวแถวหลังบ้านเนี่ย
ป้าเจี๊ยบยอมรับเลยนะคะว่าอิจฉาคนที่หมู่บ้านนี้มากเลยค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ปลูกอยู่บนเนินเขาค่ะ ด้านหลังมีลำธารน้ำมีภูเขา มีป่าไม้รกครึ้ม ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีสัตว์นานาชนิดออกมาหากินบริเวณหลังบ้านค่ะ คนที่นี่เขาก็มองเห็นสัตว์ป่าเหล่านี้ทุกวันจนเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ ไม่รู้สึกตื่นเต้นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยความสมบูรณ์ของธรรมชาติเนี่ยทำให้มีนก ชนิดหนึ่งนะคะ มาทำรังอยู่ค่ะ นกชนิดนั้นก็คือนกอินทรีค่ะ ในชีวิตเนี่ยป้าเจี๊ยบไม่เคยเห็นรังนกอินทรีมาก่อนเลยนะคะ ที่นี่ป้าเจี๊ยบได้เห็นรังนกอินทรีนะคะป้าเจี๊ยบเนี่ยใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูรังเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆป้าเจี๊ยบก็เฝ้ารอนะคะ ว่าเมื่อไหร่แม่นกอินทรีจะมาเนี่ย แต่เขาก็ไม่มาให้เราเห็นค่ะ ก็ได้แต่ดูรังไปก่อนนะคะ บนยอดไม้ลิบๆนั่นเลยค่ะเพื่อนๆ รังนกอินทรีค่ะ วันดีคืนดีนะคะ ลูกนกอินทรีเนี่ยเขาก็จะโผล่ออกมาจากรังแล้วมาโชว์โฉมข้างนอกค่ะ
กล้องทางไกลเลย เบ้อเร่อเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นรังนกอินทรี
สิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันนะคะ ว่าระบบนิเวศบริเวณนี้สมบูรณ์มากเลยค่ะ
แบบ Amazing มากตื่นเต้นค่ะ
ขนาดพญานกอินทรีเนี่ยยังกล้ามาทำรังบริเวณนี้นะคะ การมาอยู่อาศัยของสัตว์เนี่ยเป็นเครื่องยืนยันเลยนะคะว่าระบบนิเวศเนี่ยสมบูรณ์ขนาดไหน
เนี่ยหน้าตาเหมือนเห็ดหูหนูเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าเห็ดหูหนูมันขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะแต่สีอะใช่เลยเนี่ย
วันนี้ป้าเจี๊ยบก็พาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวแนวอนุรักษ์ธรรมชาติกันที่รัฐอินเดียนานะคะ
แต่มันคือเห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย
ที่นี่เราจะพบเจอกับความหลากหลายของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นเห็ดนานาชนิดนะคะ ตลอดจนต้นไม้นานาพันธุ์ค่ะ
อันนี้คือทางรถไฟเก่าแต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้ว
หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับทราบการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in USA ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการรับชมและการติดตามนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย